เทียบแบบนี้ใครล่ะเลวชาดาหัวใจรักชาติเดือดพล่านสวนปากโรมย้อนก้าวไกลประกันตัวผู้ต้องหา112อื้อ คุณชาดานั้นได้กล่าวว่าถ้าเป็นการแสดงออกด้วยหัวใจของคนไทยไม่มีปัญหาแต่มันมีขบวนการในประเทศนี้ที่จะล้มล้างบั่นทอนนะคะอย่าพูดว่าไม่มีถ้าพูดแบบนี้เนี่ยทำกับผมแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดให้หมดเลยนะผมเนี่ยไม่อยากจะพูดเพราะวันนี้หัวใจรักชาติของผมเนี่ยมันเต็มเปี่ยมแต่สิ่งที่ท่านทำเนี่ยมันไม่ใช่ความคิดสร้างสรรค์แต่ปากบอกสร้างสรรค์ปากบอกพัฒนานะแต่สิ่งที่ทำเมื่อกี้นี้เนี่ยขออนุญาตบอกว่า มากในความรู้สึกผม ซึ่งเรามาย้อนดูพฤติกรรมของนายรังสิมันต์โรมนะและก็สสของพรรคก้าวไกลนะคะที่มีพฤติกรรมเนี่ยไปประกันตัวให้กับผู้ต้องหาม.112 ที่ออกมาใส่ร้ายบิดเบือนโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะหรือมีการไปประกันตัวให้กับพวก นักเคลื่อนไหวนะที่ออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับแกนนำ3นิ้วที่โดนคดีนะที่คอยออกมาป่วนบ้านป่วนเมืองมาโดยตลอดค่ะจากกรณีที่เมื่อวานนี้นะวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะได้ลุกขึ้นอภิปรายญัตติด่วนเพื่อขอให้รัฐบาลทบทวนมาตรการถวายความปลอดภัยของขบวนเสด็จตอนหนึ่งนะคะโดยมีการนำภาพประกอบขึ้นสไลด์เป็นภาพของแกนนำกลุ่มอาชีวะราชภักดีนะคะร่วมถ่ายกับนายชาดาไทเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็มีข้อความระบุเซ็นเซอร์ข้อความบางส่วนในภาพว่าพรุ่งนี้เจอปะทะไม่เจรจาถ้าจุดๆไม่พร้อมทำดีไม่ได้อย่าเนรคุณเจอกันวันพรุ่งนี้ทะลุวังผู้ใหญ่ที่รู้จักของงดนะครับนะคะแล้วก็มีการอภิปรายว่าวันนี้เนี่ยเราเห็นสัญญาณที่ชัดเจนนะในการสร้างความหวาดกลัวกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือว่าสปปส.เนี่ยมีการโพสต์ข้อความในโซเชียลระบุบอกว่าจะเชือดไก่ให้ลิงดูเก็บตะวันนะหมายถึงนางสาวทานตะวันนะคะซึ่งเป็นคนแรกแล้วก็หรือกลุ่มอาชีวะราชภักดีเนี่ยที่บอกว่าจะจัดการนายสายน้ำนี่คือกลุ่มคนที่จะนำความรุนแรงความหวาดกลัวเข้ามาสู่สังคมผ่านบุคคลสำคัญก็คือนายชาดาไทเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนั่นเองนะคะแล้วก็ทีนี้เนี่ยก็มีการพูดถึงการเนรคุณแผ่นดินการปลุกปั่นแบบนี้เนี่ยเป็นการปลุกปั่นนะให้สถานการณ์มันร้ายแรงกว่าความเป็นจริงมากนะทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้คนทั้งสังคมเนี่ยไม่รู้สึกปลอดภัยแล้วก็ท่านเนี่ยจะสร้างมาตรการรักษาความปลอดภัยในเมื่อสุดท้ายเนี่ยผีที่ท่านสร้างขึ้นมาเนี่ยก็มาจากพวกท่านเองนะคะ แล้วเขาบอกว่าผู้นำของประเทศเนี่ยต้องห้ามปรามไม่ให้คนเนี่ยมาทะเลาะกันนะคะตนเนี่ยพยายามดึงสติหากรุนแรงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นสุดท้ายเนี่ยคนที่ใช้ความรุนแรงเนี่ยซึ่งวันนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าใช้ความรุนแรงโดยที่ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรนะคะคนเขาก็จะหาว่ารัฐบาลเนี่ยคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังกลุ่มคนเหล่านี้อย่าไปให้ถึงจุดนั้นเลยนะคะซึ่งก็ทำให้นายชาดานะเดือดเลยนะคะลุกขึ้นตอบโต้นายรังสิมันต์โรมด้วยอาการที่ฉุนเฉียวเลยค่ะว่า ส่อเจตนาที่ไม่ดีอย่างมากสร้างความแตกแยกและคุณเนี่ยกำลังจะนำไปสู่สิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วก็สร้างความเข้าใจผิดให้กับพี่น้องประชาชนตนไม่ได้คิดจะอภิปรายแต่สิ่งที่ผู้แต่งเสียหายเนี่ยเป็นการชี้จูงทางความคิดที่ท่านเนี่ยทำให้เขาเนี่ยทำอยู่นั่นก็คือความรู้สึกของคนอกตัญญูนะไม่ใช่ความรู้สึกของคนที่ดีการกระทำอย่างนี้เนี่ยไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่ใช่ลักษณะการอภิปรายเชิงสร้างสรรค์ปากพูดบอกว่าต้องการความสงบให้มองตั้งอยู่ตรงกลางแต่พฤติกรรมเนี่ยไม่ใช่นะซึ่งตนเนี่ยฟังตลอดเวลาเป็นการกระทำที่เสียหายซึ่งประธานในที่ประชุมเนี่ยก็อนุญาตได้ยังไงนะคะให้มีบุคคลแบบนี้เสนอแบบนี้อนุญาตได้อย่างไรถ้าตนจะเสนอแบบนี้บ้างจะมีปัญหาไหมนะคะ
ท่านกำลังเอาเรื่องของที่อย่างนี้ไม่บอกว่าเป็นเรื่องนอกประเด็นบอกว่าเอาเรื่องผลของการกระทำผมพูดให้ฟังครับเด็กหรืออะไรก็ตามกี่ครั้งแล้วที่ผิดกฎหมาย ถ้าเป็นการแสดงออกด้วยหัวใจของคนไทยไม่มีปัญหาแต่มันมีขบวนการ มันมีขบวนการในประเทศนี้ ที่จะล้มล้าง ที่จะบั่นทอน อย่าพูดว่าไม่มีนะครับ ถ้าพูดกับผมแบบนี้ทำกับผมแบบนี้เดี๋ยวผมจะพูดให้หมด ผมไม่อยากจะพูดแต่วันนี้หัวใจความรักชาติมันเต็มเปี่ยมแต่วันนี้สิ่งที่ท่านทำมันไม่ใช่ความคิดสร้างสรรค์และปากบอกว่าสร้างสรรค์ปากบอกว่าพัฒนาฟังตรงกลางแต่สิ่งที่ทำเมื่อกี้นี้ขออนุญาตครับหยาบหรือไม่หยาบเลวทรามครับ เลวทรามมากในความรู้สึกผม
แล้วคุณชาดาบอกว่าผมเนี่ยไม่อยากจะพูดว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมและก็ไม่เกี่ยวกับญัตติประธานเนี่ยอนุญาตได้ยังไงนะประธานต้องมาขอโทษผมว่าปฏิบัติหน้าที่บกพร่องไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่เป็นกลางการที่ท่านเอารูปบุคคลใดออกมาแล้วก็มีผมเนี่ยผมไม่ฟ้องญัตตินี่เนี่ยเป็นเรื่องของขบวนเสด็จที่ทำร้ายจิตใจประชาชนนะแต่กำลังเอาเรื่องนอกประเด็นเนี่ยเอาเรื่องผลการของการกระทำของมาพูดนะให้ฟังเนี่ยคนที่แบบกระทำผิดกฎหมายกี่ครั้งแล้วนะคะถ้าเป็นการแสดงออกด้วยหัวใจของคนไทยเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ว่ามันมีขบวนการนี้เนี่ยอยู่ในประเทศนี้นะที่จะคิดที่จะล้มล้างบั่นทอนอย่าพูดว่าไม่มีถ้าพูดแบบนี้ทำกับผมแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะพูดให้หมดผมไม่อยากจะพูดนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยหัวใจรักชาติของผมมันเต็มเปี่ยมแต่สิ่งที่ท่านทำเนี่ยมันไม่ใช่ความคิดสร้างสรรค์แต่ปากบอกสร้างสรรค์ปากบอกว่าพัฒนาแต่ว่าสิ่งที่ทำเมื่อกี้นี้เนี่ยผมขออนุญาตบอกเลยว่า มากในความรู้สึกของผมนะนายชาดาก็กล่าวต่อว่าใครเนี่ยเป็นคนปล่อยภาพนี้ออกมานะตนขอถามประธานอภิปรายอยู่ดีๆเนี่ยสร้างปัญหาเองอย่าพูดว่าไม่มีขบวนการล้มสถาบันมันมีตนเนี่ยพร้อมไปพูดกับทุกคนที่ปกป้องสถาบันแต่เขาจะเอาไปทำอะไรตนไม่รู้ตนไม่เกี่ยวมันคนละเรื่องนะคะมันต้องมีสามัญสำนึกในการกระทำอย่ามาพูดดีแต่ปฏิบัติไม่ดีเดี๋ยวตนเนี่ยจะลุกโต้ทุกคนที่พูดอย่ามาขัดแย้งแล้วก็ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องกับตนอย่ามาเล่นใต้ดินนะคะแล้วก็อย่าเรียกร้องไม่ให้คนอื่นเนี่ยเล่นใต้ดินนะ ดังนั้นเนี่ยประธานเนี่ยต้องบอกว่าใครอนุญาตนะให้นำรูปนี้เนี่ยขึ้นสไลด์ซึ่งประธานในที่ประชุมหรือว่าประธานสภาเนี่ยหรือเจ้าหน้าที่ที่มีวิจารณญาณนะมีสมองหรือเราไม่ชอบพอกันความคิดเห็นเนี่ยย่อมแตกต่างตนเข้าใจเมื่อวันที่ท่านเนี่ยไม่ได้เป็นนายกเนี่ยแต่ตนเนี่ยก็ไม่เคยสร้างความขัดแย้งกับพรรคการเมืองหรือว่านักการเมืองคิดต่างเนี่ยก็ไม่เป็นไรแต่อย่ามาทำมือถือสากปากถือศีลนะคะซึ่งก็ทำให้นายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานค่ะรองประธานสภาคนที่2ค่ะซึ่งรับตำแหน่งช่วงทำหน้าที่ประธานที่ในที่ประชุมนะคะต่อจากนายปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาคนที่1ขึ้นชี้แจงค่ะบอกว่าตนเนี่ยไม่ได้ดูจริงๆว่ามีการพาดพิงแล้วก็มีการนำเสนอไปแบบนั้นแต่ตนจะหาคำตอบให้ว่าอนุญาตได้ยังไงนะคะแล้วก็ขอให้นายรังสิมันต์เนี่ยอย่าตอบโต้เพราะเขาคือผู้เสียหายต้องให้ชี้แจงนะขณะที่นายรังสิมันต์โรมก็กล่าวว่านายชาดาเนี่ยมีสิทธิ์ชี้แจงแต่ขอให้ใจเย็นๆนิดนึงนะ ถ้าฟังแล้วก็การอภิปรายเอารูปตนขึ้นรูปเนี่ยนะเราไม่ได้ปักปำว่านายชาดาเนี่ยไปอยู่เบื้องหลังแต่สิ่งที่ต้องบันทึกไว้แน่นอนว่านายชาดาไม่ได้อยู่เบื้องหลังแต่ผู้ที่เขานำไปกระทำความรุนแรงต่างๆล่ะโดยนายรังสิมันต์เนี่ยก็ได้ขอให้ประธานในที่ประชุมนะนำภาพดังกล่าวเนี่ยขึ้นสไลด์อีกครั้งพร้อมระบุว่าประโยคที่อยู่ในภาพเนี่ยไม่ใช่คำพูดของนายชาดาแต่เป็นประโยคของผู้ที่กระทำความรุนแรงนะซึ่งเขาเนี่ยอาจคิดด้วยซ้ำว่าเขาเนี่ยได้รับ backup นะทั้งที่ความเป็นจริงเนี่ยอาจจะไม่มีคนอยู่เบื้องหลังก็ได้ดังนั้นเนี่ยเรานักการเมืองทั้งหลายเนี่ยถูกโยงกลุ่มนั้นกลุ่มนี้เนี่ยจึงอยากให้มีสตินะคะซึ่งก็ทำให้นายชาดาค่ะเดือดรอบสองอ่ะลุกขึ้นกล่าวโต้อีกครั้งบอกว่าการกระทำมันเนี่ยบ่งบอกถึงเจตนาชัดเจนแต่คนที่พิจารณากฎหมายเนี่ยก็มีอยู่คาดตาปิดหน้าก็ได้แต่อย่ามาบอกว่านักการเมืองถูกโยงเจตนาท่านก็บอกว่าตนเนี่ยอยู่เบื้องหลังนะถ้าตนอยู่เบื้องหลังเนี่ยสนุกกว่านี้เยอะอย่าให้มีพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นในสภาอีกตนถือว่านายรังสิมันต์เนี่ยไม่ใช้สติในการพิจารณาการกระทำถ้ารับไม่ได้เนี่ยก็ไปอยู่ประเทศอื่นคนไทยทุกคนเนี่ยยอมรับได้จะรอสักเท่าไหร่มีแผ่นดินอยู่มีแผ่นดินคุ้มกะลาหัวนะคะซึ่งหากเราย้อนไปดูพฤติกรรมของนายรังสิมันต์โรมนะสสของพรรคก้าวไกลเนี่ยที่มีพฤติกรรมนะก็ไปประกันตัวให้กับผู้ต้องหาม.112 ที่ออกมาใส่ร้ายบิดเบือนโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์หรือว่ามีการไปประกันตัวให้กับนักกิจกรรมนะที่ออกมาป่วนเมืองอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็มีการเรียกร้องขอความเป็นธรรมนะขอคืนสิทธิประกันตัวให้กับแกนนำ3นิ้วที่โดนคดีนะที่คอยออกมาป่วนบ้านเมืองของเรามาโดยตลอดนะคะซึ่งท่านผู้ชมก็ลองคิดดูนะคะว่าแบบนี้นะใครล่ะเลวนะและที่สำคัญเนี่ยพฤติกรรมของพรรคก้าวไกลนะที่ดำเนินคู่ขนานไปกับกลุ่มนี้นะคะก็ออกมาหนุนการต่อสู้ของตะวันบ้างแบบหลายๆคนหลายๆกลุ่มเนี่ยที่ออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้มีการไปร่วมติดสติกเกอร์ยกเลิก112ที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็วินิจฉัยออกมาแล้วนะว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครองนะคะแบบนี้นะคะใครเลวท่านผู้ชมลองไปคิดไตร่ตรองกันดูนะคะ